3คำถามยอดฮิตครับเกี่ยวกับเรื่องของส่วนลดประวัติดีครับ ข้อแรกเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของถ้าเกิดว่ารถครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับเราจะยังได้ส่วนลดประวัติดีหรือเปล่าครับคำถามยอดฮิตเนี่ยครับต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราครับเป็นฝ่ายถูก 100% เช่นเขามาชนท้ายเราแบบนี้ครับ เรายังได้ครับในเรื่องของส่วนลดประวัติดี แต่ถ้าเกิดว่าเราครับมีเคลมเช่นไปถอยชนต้นไม้หรือว่า เบียดฟุตบาทครับเรามีความผิดด้วยแบบนี้ครับส่วนลดประวัติดีเราจะไม่ได้ครับยกเว้นซะแต่ว่าครับ ในกรณีครับที่เราเคลมนิดเดียวครับเช่นรอยแมวข่วนแบบนี้ครับยังมีส่วนลดประวัติดีให้ครับ แต่น้อยมากๆครับซึ่งบางบริษัทครับเขาจะไม่ให้เลย 2ครับถ้าเกิดว่าเราครับเกิดอุบัติเหตุครับในปีถัดไปเราจะยังได้รับส่วนลดหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่าครับเคลมนิดเดียวครับในส่วนของส่วนลดครับจะลดลงเช่น ในปีถัดไปเราจะได้ส่วนลด 30% แบบนี้ครับเขาก็จะตัดลดเหลือ 20% ครับคุณก็ยังได้ส่วนลดอยู่ครับ 3ครับถ้าเกิดว่าย้ายบริษัทครับเรายังได้ส่วนลดประวัติดีหรือเปล่าครับต้องบอกว่า ไม่ได้เสมอไปครับเพราะว่าการย้ายบริษัทครับเขาจะมีตำหนิครับในเรื่องของแผลที่เราระบุเอาไว้ก่อนหน้านั้นครับ ถ้าเกิดว่าเราครับย้ายบริษัทครับก็จะมีการครับยืนยันจากบริษัทเดิมครับให้เราระบุแผลเก่าครับและในปีถัดไปครับเขาก็จะลดในเรื่องของส่วนลดให้เราครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า รถของเราครับมันมีอายุการใช้งานครับที่มันมากพอตัวแล้วเช่น10กว่าปีแล้วครับในปีถัดไปอาจจะไม่ได้ส่วนลดครับแต่จะเป็นการเปลี่ยนประเภทเป็นประเภท2พิเศษและ3พิเศษครับถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามได้ในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับผมจะนำคำถามทุกท่านครับมาตอบให้หายข้องใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ